แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ พบกันวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ วันสุดท้ายของปี หกสาม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากพยากรณ์อากาศประเทศไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โดยเพจได้โพสต์ว่าตามนัดวันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เย็นลงชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นจริงตรงตามพยากรณ์ บุรีรัมย์เย็นลง เก้าจุดศูนย์ องศา ขอนแก่นเย็นลง แปดจุดเจ็ด องศา ศรีสะเกษเย็นลง เจ็ดจุดแปด องศา ร้อยเอ็ดเย็นลง เจ็ดจุดห้า องศา กาฬสินธุ์เย็นลง เจ็ดจุดหนึ่ง องศา มหาสารคามเย็นลง เจ็ด องศา อุบลราชธานีเย็นลง หกจุดเก้า องศา สุรินทร์เย็นลง หกจุดห้า องศา อำนาจเจริญเย็นลง หกจุดหนึ่ง องศา สกลนครเย็นลง หกจุดศูนย์ องศา นครราชสีมาเย็นลง ห้าจุดแปด องศา จันทบุรีเย็นลง ห้าจุดเจ็ด องศา ชลบุรีเย็นลง ห้าจุดห้า องศา นครนายกเย็นลง ห้าจุดห้า องศา อุดรธานีเย็นลง ห้าจุดสอง องศา กรุงเทพเย็นลง สามจุดแปด องศา อุณหภูมิในรูปมาจากการวัดจริงจากสถานีวัด อุณหภูมิเย็นลงจากค่าอะไรต้องมีจุดอ้างอิง รูปเหล่านี้แสดงอุณหภูมิต่ำสุดของวันนั้นๆ ลบด้วยของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่ได้โพสต์พยากรณ์ไว้ ตามที่เพจพยากรณ์ไว้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาว่า โปรลมหนาวต้อนรับปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เย็นลงชัดเจนนั้น รูปนี้แสดงอุณหภูมิต่ำสุดของวันนี้คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ลบด้วยอุณหภูมิต่ำสุดของ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่โพสต์พยากรณ์อากาศไว้ โดยเป็นข้อมูลจากการวัดจริงจากสถานีวัดของกรมอุตุนิยมวิทยา โดยนำแสดงจังหวัดละหนึ่งสถานีวัด โดยบริษัท ซี พี เอส Weather จำกัด และบริษัท ซี พี เอส Agri จำกัด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจพยากรณ์อากาศประเทศไทย